ของเราที่ จะบวชอะไรก็บวชวิหารหลังนี้แหละ
ครับผมอ๋อใช่ที่เนี่ยเหรอ
นะครับเป็น ครับใช่ที่นี่แหละครับนะเป็น กำเนิดของ พระภิกษุสงฆ์
ครับผม
นะของชาวบ้านวังแขมมาก่อน นะอยู่มาก็ แม้แต่ผมเองก็บวชบทนี้แหละครับนะบทนี้
อืม
อยู่มาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสิทธิธรรมเวทีนะเมื่อปี 2507 ก็ได้มา ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดหลังจากนั้นท่านก็มาสร้างโบสถ์ใหม่ขึ้นปัจจุบันนี้ก็บูรณะแข็งแรงคงทนถาวรไปยันลูกยันหลานของเราเนี่ยนะ
ครับ
คงจะใช้กันไปนับร้อยปีอีกนะครับตามที่เห็นนี่
ครับ แล้วหลวงพ่อนี่ปิดทองใหม่ใช่ไหม
แล้วองค์หลวงพ่อศรีมงคลนี้ก็มาลงรักปิดทองนะแต่ในปัจจุบันนี้ก็กำลังสร้างมณฑปทรงไทยเพื่อจะนำรูปเหมือนของท่านเนี่ยไปประดิษฐานไว้ให้ชาวบ้านได้กราบบูชากันแน่นอน
ถ้าอยากจะมาดูที่นี่ถ้าอยากจะปิดทองก็ปิดที่โน่น
ก็นี้พอจุดธูปบูชาทั้งโน้นเสร็จปิดทองแล้วก็มากราบขอพร
อืม
ที่วัดจันทรามนี่มีหลวงพ่อเทพอักษรอีกองค์นะ
ครับผม
นั่นนะอีกวิหารหนึ่งอยู่นะครับ
เดี๋ยวจะพาไปชมใช่ไหมฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับขณะนี้เราอยู่ใน มณฑปนะฮะ หลวงพ่อเทพอักษรนะครับซึ่งแต่เดิมนั้นตั้งอยู่ข้างนอกนะครับขณะนี้ เราอยู่กับท่านกำนันพงกับผู้ใหญ่ไพฑูรย์เหมือนเดิมนะครับท่านครับประวัติความเป็นมาของตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับเดิมนั่นนะวิหารหรือมณฑปหลังเนี้ยที่เป็นมณฑปของหลวงพ่อเทพอักษรเนี่ยนะเมื่อก่อนก็เป็นวิหารเก่านะเป็นวิหารไม้
เชิญครับ อ๋อเป็นวิหารไม้เหมือนกันเหรอฮะ
ครับไม้เครื่องไม้เหมือนกันเหมือนกับวิหารหลวงพ่อศรีมงคลก่อนที่จะบูรณะเนี่ย องค์หลวงพ่อเทพอักษรเนี่ยที่มองเห็นเนี่ยนะ ชำรุดฝนฟ้าซะจนปูนเนี่ยหลุดเป็นผ้าปูนนะฮะ นะเป็น
ตั้งบริเวณด้านหน้านี่ใช่ไหม
ครับก็จะตั้งเพราะว่า อาคารเก่าหรือวิหารเก่าเนี่ย ก็จะอยู่ล้ำไปนิดนึงนะไม่จะไม่ห่างกว่านี้เท่าไหร่ก็คงที่เดิมนี่แหละ นะครับของเดิมนี่แหละ นะชำรุดมาก แม้แต่ พื้นเก่าก็ไม่มีเสาเก่าก็ไม่มีแล้วเหลือแต่องค์ท่านอย่างเดียว ฝนตกฟ้าร้องมาก็สะอยู่ตลอด
เรียกว่าหลวงพ่อขาว
นะก็เลยชาวบ้านบางท่านก็เรียกหลวงพ่อขาว นะหลวงพ่อขาว อยู่มาก็ปรึกษากันกับทางคณะกรรมการวัดชาวบ้านวังแขม นี่เราน่าจะ บูรณะของท่านได้แล้วนะ ก็มาตกลงก็บูรณะ งบประมาณที่บูรณะ นี่ก็ทางวัดก็บอกบุญไปยัง ผู้มีจิตศรัทธานะครับในเขตตำบลวังแขมนี่แหละชาว บ้านคนละเล็กละน้อยนะบริจาคร่วมกัน นะ ก็เหมือนกับหลวงพ่อเอาวิหารหลวงพ่อศรีมงคลนั่นนะครับ
เดี๋ยวเราจะพาท่านจะพาเราไปชม รอยพุทธบาทจำลองเนาะแล้วเราไปปิดกันที่นั่นแล้วกันเนาะ
ครับผม
ในพระอุโบสถนะฮะ ท่านผู้ชมที่เคารพครับขณะนี้ เราอยู่กับรอยพุทธบาทที่เก่าแก่ รอยพุทธบาทจำลองนะครับที่เก่าแก่ที่สุดในวังแขมนะครับ อยู่ในวิหารหลวงพ่อศรีมงคลขณะนี้มาเก็บไว้ในพระอุโบสถแล้วนะฮะตรงนี้ประวัติความเป็นมายังไงบ้างครับท่านกำนันฟุ้งครับ
นะสมัยนั้นเนี่ยมีงานประจำปีเนี่ยนะ ชาวบ้านเขาจะนิยมปิดทองรอยพระพุทธบาทกันมาก นะงานประจำปีซึ่งต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันเนี้ยนะครับ งานประจำปีของวัด จันทารามหรือวัดวังแขมเนี่ยจะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก สมัยโน้นนะฮะ
ครับ
ครับจะเป็นชาวบ้านต่างหมู่บ้านต่างตำบลเนี่ยจะแห่กันมาเหมือนมาเที่ยวงานใหญ่กันนะ เป็นงานประจำปีก็จะมาปิด ทองรอยพุทธบาทอย่างที่เห็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะก็อยู่มาวันหนึ่งก็มันเนี่ยนะครับฝาตรงเนี้ยเขาจะมีฝาปิดเปิด สำหรับผู้ที่มาปิดทองรอยพุทธบาทเนี่ย บางคนเขาก็มีศรัทธาจะหยอดเหรียญ10เหรียญ5อะไรลงไป นะครับก็จะมีชั้นรองอยู่ แล้วก็จะต้องหมุนให้เข้าล็อกให้ตรงล็อกนี่ก็จะถอด
เป็นสลักไปนะ
นะฮะ ก็โดนผู้ ไม่ประสงค์ดีนะ ก็ได้ไม่รู้ว่าถอดไปเท่าไหร่ นะ
เป็นลายก้นหอยใช่ไหม
พระ ลอยเป็นรอยก้นหอยจะหมุนแล้วก็จะมี เป็นรูลีลีนิดเดียวสำหรับหยอดเหรียญนะ จะเป็นแบงก์ก็เดียวหยอดได้
ครับ
คือพับ ตอนนี้ทางเจ้าวาดองค์ใหม่เนี่ยไปเห็น ก็ไม่รู้หายหมดวันไหนเหมือนกัน นะก่อนที่ท่านจะเป็นเจ้าวาดแล้ว ก็เลยชวนให้พระนายกหลบมาไว้ ก็มีทางราชการเนี่ยให้ผมประชาสัมพันธ์ว่า วัดไหนที่มีของเก่าโบราณเยอะๆเนี่ยให้ดูแล รักษาเก็บรักษาให้ดีเพราะมีมิจฉาชีพออกตระเวนเที่ยวลักของเก่า ในวัด
สุดท้ายจริงๆท่านกำนันฟุ้งอยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ฟังผู้ชมบ้างครับเชิญครับ
ครับอยากเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ใกล้เคียงก็ดี หรือต่างตำบลต่างจังหวัดนะครับได้เข้ามากราบนมัสการขอพรขอโชคขอลาภจากท่าน นะบางท่าน ที่มาแล้วสำเร็จไปไม่ว่าจะเป็นนักศึกษานะครับ ก่อนจะไปโรงเรียนนี่จะแวะมากราบ
ครับ
กันแทบจะทุกวันนะอย่างเมื่อเช้านี้เรามาที่มาจากสถานที่ก็มาแล้วลูกๆหลานๆก่อนจะไปถึงโรงเรียนก็จะมากราบ เพราะเป็น นิสัยชินแล้ว ผ่านวัดจะไปโรงเรียนก็ต้องแวะกราบหลวงพ่อศรีมงคลก่อน
ครับผม
นะจะเป็นประจำนะครับบอกเชิญชวนนะครับท่านพุทธศาสนิกชนทุกๆท่านนะผ่านไปผ่านมาก็แวะกราบนมัสการหลวงพ่อศรีมงคลณที่วัดจันทาราม เปิดให้ บูชากราบนมัสการกันทุกวันครับเช้ายันเย็นนะครับ
ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วังแขมมีวัดจันทารามเป็นวัดหลักนะครับ แล้วถือว่า สวยงดงามและก็เก่าแก่ที่สุดนะครับ อายุประมาณ 200 ปีนะฮะ ซึ่งเรามาชมแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์สวยมากครับที่นี่ และเราได้โชคดีที่เราได้กำนัน ฟุ้งปานสุขนะครับ ซึ่งเป็นกำนันดูแลที่นี่อยู่นะครับ ทั้งวัดทั้งหมู่บ้านของเราตำบลวังแขมด้วยทำให้ที่นี่เข้มแข็งมากนะครับ ต้องขอบคุณท่านกำนันฟุ้งอย่างมากเลยครับสำหรับวันนี้ครับ
ครับครับดีครับ
และลาท่านผู้ชมไปก่อนเลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ